ประเด็นร่างของน้องเนี่ยโอ้โหยิ่งฟังนะครับผมบอกเลยว่ามันยิ่งมีอะไรเป็นข้อพิรุธมีอะไรเป็นข้อสังเกตมีอะไรเป็นคำถามเยอะแยะมากมายจริงๆนะมากมายจริงข้อพิรุธนะครับไม่มีอะไรที่ไม่มีพิรุธอะนะครับสภาพร่างกายของน้องกับข้อเท็จจริงที่ออกมาจากเจ้าหน้าที่ออกมาข้อมูลที่เราได้จากเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่มีอะไรที่ไม่พบพิรุธมีพบพิรุธทุกอย่างทำไมถึงเป็นแบบนั้นถ้าเป็นการอุบัติเหตุประมาทแล้วทำไมเราต้องนะเห็นข้อพิรุธและพบข้อพิรุธต่างๆและทำไมเจ้าหน้าที่ถึงได้ต้องทำออกมามีพิรุธทำไมไม่ทำแบบตรงไปตรงมาทุกอย่างให้มันเป็นขบวนการให้ทุกคนตอบถามทางสังคมได้วันนี้มันจะเป็นคดีประมาทนะครับอุบัติเหตุประมาทแต่ถ้ามันเป็นไปตามข้อเท็จจริงเป็นไปตามนี้จริงไม่มีข้อสงสัยไม่มีอะไรผมว่าทุกคนรับได้แต่วันนี้ที่ทุกคนรับไม่ได้เนี่ยนะเพราะว่ามันมีข้อพิรุธและข้อสงสัยและมันมีคำถามหลายๆคำถามที่ไม่มีคำตอบจากเจ้าหน้าที่และเจ้าหน้าที่นะครับก็พยายามที่จะตอบเบี่ยงเบนไปและสุดท้ายก็มาตัวเองนะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับซึ่งผมบอกเลยครับตามที่เราทราบนี่ก็คือคนที่พบศพน้องครั้งแรกคือเสี่ยสมพงษ์หลังจากนั้นเมื่อเสี่ยสมพงษ์พบศพครั้งแรกแล้วมีกู้ภัยคนหนึ่งคนที่ไปถึงคนแรกเนี่ยนะครับคนที่ไปถึงคนแรกเนี่ยนะครับคือใครเห็นว่ามีความเกี่ยวพันอะไรหรือเปล่ามีการนี่หรือเปล่านะครับเห็นว่ามีการติดต่อนะเพื่อให้กู้ภัยคนนี้มาให้ข้อมูลเราลองไปฟังนะครับว่ากู้ภัยคนนี้ให้ข้อมูลอย่างไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังครับ
อีกประเด็นหนึ่งที่พี่ไทยพูดถึงค่ะ เรื่องอ้าวกู้ภัยได้แล้วเหรอคะ หนึ่งในทีมกู้ภัยที่เข้าไปเจอร่างน้องแตงโมใช่ไหม อ๋อกำลังโทรอยู่ อ่ะปล่อยเสียงมาก่อนเอาเอาถ้างั้นเอาเรื่องเอาเรื่องอะไรดีเรื่องร่างน้องแตงโมแล้วกันอ่ะ
ในฐานะที่ ผมเก็บศพมานานเนี่ยเก็บศพที่ตกน้ำมาเยอะไหมผมก็บอกว่าผมว่าก็ผ่านการไปลากเอาศพที่ตกน้ำธรรมชาติกับไม่ธรรมชาติโดนฆ่าตายแล้วก็เอาไปทิ้งน้ำก็เก็บมาแล้วแต่สึนามิเนี่ยผมเก็บมาเป็นร้อยๆไม่รู้กี่ร้อยศพสึนามิเพราะว่าการสึนามินี่มันก็คือจมน้ำอยู่แล้วใช่ไหมถูกน้ำเลยผมเห็นเลยสภาพผิวหนังร่างกายเป็นยังไงแต่น้องแตงโมเนี่ย ส่วนล่างส่วนขาเนี่ยขาวไม่มีร่องรอยในการที่จะแช่ลงในน้ำ สองวัน ไม่มีขาเนียนมากขาเนียนเหมือนกับว่าเพิ่งเสียชีวิตใหม่ๆแต่ข้างหน้าเนี่ยจะเละ
อืม
ตามหน้าอกอะไรต่างๆเนี่ยจะจะบอบช้ำ อ่าแต่คือทางขาแต่มุดคนจมน้ำจริงๆแล้วเนี่ยจมลงไปเนี่ยผิวหนัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่สภาพสีอะไรก็คือจะคล้ายกันหมดเพราะมันอยู่ในน้ำทั้งร่างกาย ไม่ได้เสียชีวิตที่อื่นแล้วก็เอามา จมน้ำ เขาก็เขาก็เขาก็บอกว่าเออเขาก็เชื่อผมนะว่า ประสบการณ์ด้วยประสบการณ์ด้วยสายตาที่ผมมองแล้วแบบมันมันผิดธรรมชาติ
เอาละค่ะ
เนี่ยถ้าเกิดเราฟังที่คุณไทยพูดเนี่ย มันก็คุณไทยเหมือนกับคุณไทยก็ต้องเชื่อหรือเปล่าว่าน้องเนี่ยนะครับไม่ได้จมน้ำจากการเสียชีวิตแล้วอยู่ในน้ำตลอดจะต้องมีการเสียชีวิตนะครับคือมีการเสียชีวิตนะครับแล้วเอาน้องขึ้นไปไว้แล้วถึงเอาลงมาในน้ำอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าสภาพร่างกายถึงได้เป็นงั้นคุณไทยบอกว่าขาเนี่ยไม่มีเลยนะครับไม่มีเรียวเนี่ยเหมือนกับคนที่ไม่นี่ใหม่ๆเลยนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคนนะครับจากสภาพถ้าเกิดชนจมน้ำอยู่แล้วเนี่ยร่างกายจะอยู่ในน้ำเนี่ยมันจะต้องเสมอกันหมดนะอันนี้ก็คือเป็นข้อสังเกตและเห็นป่ะที่คุณไทยพูดคุณไทยจะบอกว่านะครับถ้าเกิดว่าร่างเนี่ยไม่ได้เสียชีวิตจากข้างบนบกและมาโยนโยนลงน้ำจะไม่เป็นแบบนี้นะครับมันก็เท่ากับย้ำว่าเฮ้ยต้องมีการเสียชีวิตบนบกหรือเปล่าแล้วค่อยเอามาโยนน้ำหรือเปล่า สมมติฐานนะครับสมมติฐานครับ
พี่ไทยตั้งข้อสังเกตไว้อย่างนี้คุณหมอคะทีมงานรายการคนดังนั่งเคลียร์ของเราหาเจอแล้วค่ะพี่กู้ภัยที่เจอร่างน้องแตงโมคนแรกอันนี้ดิฉันต้องขอชื่นชมทีมงานตัวเองเลยนะหามาจนได้จริงๆหนึ่งในทีมกู้ภัยที่เจอร่างน้องแตงโมคนแรกของทีมกู้ภัยอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขออนุญาตเรียกว่าเป็นพี่กู้ภัยแล้วกันเนาะ ค่ะ
ครับผม
วันนั้นเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะพี่คะว่าหลังจากได้รับแจ้งจากทางด้านของเสี่ยสอเสือคนหนึ่งถูกไหมว่าเจอร่างน้องแล้วยังไงเกิดอะไรขึ้นต่อคะ
อืม
ก็อ่าวันวัน วันที่เจอนะครับ ก็คือผมเห็นเขาส่งสัญญาณมา
ค่ะ
ก็ก็เลยขับเจ็ตสกีออกไปครับกับทางเจ้าที่รถนอเขต ของมูลนิธิร่วมกตัญญูเนี่ยครับ อ่าออกไปไปไปดูครับแล้วก็
ค่ะ
ก็เลยเห็นสภาพที่อยู่ลอยอยู่กลางน้ำอะครับ
ค่ะ คือณตอนนั้นเสี่ยสอเสือคนที่เจอร่างเนี่ย ตอนที่พี่ไปเจอเนี่ยเขาทำอะไรเอออยู่กับศพเนี่ยทำยังไงบ้างคะ
คือคือคือเฮีย เฮียเขาก็เขาก็จับไว้อะครับ จับไว้จับอ่าจับ เขาเรียกนะเหมือนเป็นลักษณะเหมือนเสื้อครับจับ
ค่ะ ค่ะ
เราลองฟังประเด็นนี้ดีๆนะอันเนี้ย อาจจะผมคิดไปเองก็ได้ ผมอาจจะคิดไปเองก็ได้สังเกตไหมกู้ภัยคนนี้เรียกนะครับเสี่ยสมพงษ์ว่าเฮีย ว่าเฮีย ถูกต้องไหมการเรียกคนว่าเฮียเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนสนิทสนมกันอย่างมากหรือเปล่าถึงเรียกว่าเฮีย นะครับอาจจะเรียกว่าคุณสมพงษ์เสี่ยสมพงษ์หรืออะไรก็แล้วแต่แต่การเรียกเฮียเนี่ยเป็นคนที่สนิทสนมกันมากหรือเปล่าผมตั้งข้อสังเกตเองนะผมตั้งข้อสงสัยเองนะไม่เกี่ยวนะไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวหานะ
จับเอาไว้ผมก็ได้เข้าไปถึงเสร็จปุ๊บก็ เก็บข้อมูลตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยก็จะมีทีมของชุดกู้ภัยที่เป็นเรือท้องแบนเข้ามา
ค่ะ
ครับ
ตอนที่
ก็ผมก็เลยก็เลยส่งต่อให้เขาดำเนินการเลย
ค่ะคือตอนที่เข้าไปเจอเสี่ยสอเสือคนเนี้ยเขาได้มีการเอามือจับที่คอก็คือหมายความว่าร่างน้องต้องคว่ำอยู่ถูกไหมคะพี่
ใช่ครับลักษณะนอนคว่ำหน้าอยู่ในน้ำครับแล้วก็เขาเขาจับเสื้อไม่ได้จับคอจับเสื้อเหมือนเราเหมือนเราใส่เสื้ออย่างเงี้ยเขาก็ดึงเสื้อไว้เฉยเขาไม่ได้ทำอะไรครับ
พอเข้าไปถึงที่เกิดเหตุพี่เข้าไปทำอะไรบ้างคะ
ก็ผมก็ไปเก็บข้อมูลในในในส่วน ตรงตรงที่เฮียเขาเจอก็คือเข้าไปก็บันทึกภาพข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างเก็บไว้ตรงนั้น
แสดงว่ามีภาพถ่ายถูกไหมคะ
ครับแต่ผมเปิดเผยให้ไม่ได้ครับ
เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ
ต้องบอกไว้อย่างนี้ก่อน
ได้
แสดงว่าคนคนนี้ถ่ายภาพเอาไว้ คำถามคือภาพทั้งหมดก็คงอยู่ที่พนักงานสอบสวนหรือเปล่าอยู่ที่พอถอหรือเปล่า ดี เอส ไอ ก็คงต้องเรียกภาพนี้ออกมาดู
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะเราเข้าใจค่ะแต่ว่ามีการบันทึกภาพถ่ายเอาไว้อ่าตรงนี้สำคัญแล้วคืออย่างนี้ค่ะสิ่งที่อยากจะรู้คือร่างน้องแตงโมที่เห็นนะตอนนั้นเนี่ยคือก่อนตอนที่เจอร่างน้องตอนนั้นยังไม่ได้มีการเอาเชือกอะไรไปผูกเพื่อที่จะนำร่างน้องเข้ามาที่ฝั่งถูกไหมคะ
ถูกครับ อ่าหมายถึงยังไงนะครับ
เอ่อตอนที่ไปเจอร่างน้องนะตอนนั้นยังไม่มีใครเอาเชือกผูกร่างน้องเพื่อที่จะไม่ให้ลอยไปไหนก่อนที่จะรอชุดของพี่ไทยมานำเข้าฝั่งถูกไหมคะ
ใช่ใช่ยังครับ
อ๋อยังไม่มีการผูกเชือกอะไรเลยนะ
ยังยังยังครับก็คือเราตอนแรกอะที่คือที่ที่ที่ผมเห็นนะเนาะเฮียเขาจับเสื้อไว้
ค่ะ
ครับจับเสื้อไว้โดยที่ที่ยังไม่ได้มัดยังไม่ได้อะไรเลยจนจนจนผมมาไปถึงเป็นเจ็ตสกีลำแรกที่เข้าไปถึง
ค่ะ
ก็เก็บข้อมูลตรงส่วนนั้นไว้ในเบื้องต้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีทีมเรือท้องแบนอีกประมาณสองสามลำก็ตามตามตามกันมาแล้วจากนั้นผมก็ก็เลยก็ก็ขับเจ็ตสกีออกเพราะว่าเรือมันจะมาขบกันเงี้ยครับมันก็ไม่ไม่ safe เราเนาะเราก็ไหลออกมาก็เก็บเป็นภาพบรรยากาศโดยรอบด้านนอกแค่นั้นเอง
ค่ะอย่างตามสิ่งที่เราเรียนกู้ภัยมาเนาะสิ่งที่เราต้องเก็บภาพมีอะไรบ้างคะณตอนนั้นนะคะ
ภาพโดยรวมทั้งหมดอ่ะ
ค่ะร่างน้องบรรยากาศที่เกิดเหตุถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วตอนนั้นน่ะแขนน้องอะค่ะกางอยู่หรือว่าได้มีการเอามือแบบไปข้างหลังลักษณะเหมือนที่เห็นตามเอ่อข้างนอกทั่วไปที่เหมือนคล้ายๆเอาไปไพล่หลังหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อ ให้เรามองภาพนี้ครับเหมือนเวลาเราเราเราอยู่ในสระน้ำ เราว่ายน้ำเราอยู่ในสระน้ำเราลอยตัวคว่ำหน้าอยู่ในน้ำ เราก็จะเห็นแต่แผ่นหลังครับแขนขาต้องบอกเลยว่าไม่เห็น
อื
อ่าจะเห็นเฉพาะแผ่นหลังเท่านั้นครับ
ม ค่ะเอ๊ะแล้วแล้วทางพี่กู้ภัยเอาเชือกเข้ามาไว้ที่ร่างน้องเพื่อที่จะให้ลอยอยู่ตรงนั้นเนี่ยหลังจากนี้ถูกไหมคะหลังจากนี้นานไหม
ถูกต้องครับ
โอเคแต่
ก็จะเป็นเชือกของทีมเรือที่เข้ามา
ค่ะแต่ยืนยันว่าเป็นเชือกของกู้ภัยนี่แหละ
ใช่ครับ
ค่ะ
ลักษณะลักษณะเชือกของของกู้ภัยกับเชือกโดยทั่วไปเนี่ยการเก็บเชือกมันจะแตกต่างกันอยู่ละ
อืม
คนอ่าถ้าภาพถ้ามันมีภาพที่ที่ออกอยู่หรือ
ค่ะ
ภาพที่เห็นเห็นกันนะครับคือถ้าถ้าคนในทีมงานของอาสาสมัครหรือของ
ค่ะ
กู้ภัยเองนะครับมันก็จะมองเห็นว่าเป็นเป็นเชือกของทีมเรือ
เห็นเมื่อวานพี่ไทยพูดว่าลักษณะเหมือนจะมีการผูกเป็นเงื่อนๆซึ่งเป็นลักษณะของเชือกกู้ภัยอยู่แล้วแล้วก็ยืนยันว่าเป็นเชือกของกู้ภัยไม่ใช่เชือกของคนอื่นถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
อ่าเพราะว่าเอ่อก่อนหน้านี้มีการตั้งข้อสังเกตบอกเอ๊ะมันเป็นเชือกคอกม้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยเงื่อนอะเงื่อนมันคล้ายๆกับเชือกคอกม้าไหมพี่
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ต้องบอกว่าตรงนั้นถ้าถามว่าเรื่องปมเชือกเงื่อนเชือกตรงนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สังเกตขนาดนั้นครับพี่
โอเคแต่ยืนยันว่าเป็นเชือกกู้ภัย
แล้วก็ไม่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 มีข้อมูลถึงขนาดนั้นครับ
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะแต่ว่ายืนยันว่าเป็นเชือกกู้ภัยอะเนาะ
ครับผม
ค่ะขออนุญาตนะคะพี่ขออนุญาตให้คุณหญิงหมอสอบถามอะไรบางอย่างจากจากพี่กู้ภัยสักนิดนึงนะคะคุณหญิงคะเชิญค่ะ
ได้ครับ
ค่ะก็ คำถามอะค่ะก็คือ จากที่เห็นศพเห็นจนตลอดไหมคะคือแขนขาค่ะ มันอยู่ในลักษณะอย่างไร
คือครับอาจารย์ครับต้องต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับตอนที่ผมไปถึงผมเห็นเฉพาะข้างหลังใช่ไหมครับ
อ๋อ
แล้วพอทีมเรือเข้ามาเนี่ย ผมก็ต้องถอยออกให้ให้ทีมเรือท้องแบนที่เขามี เจ้าหน้าที่มีบุคลากรที่ กับอุปกรณ์ที่ที่มากกว่าต้องเข้าไปผมก็จะเห็นเฉพาะแค่ช่วงแรกเท่านั้นครับ
ค่ะก็ จริงๆถ้าถ้าดูตามอันนี้ค่ะ ถ้าเขาถ่ายไว้อะมันจะเป็นประโยชน์กับ
อืม
ดี เอส ไอ
อ่าค่ะ
เป็นประโยชน์กับทีมที่เกิดเหตุอย่างยิ่งทุกทีมที่ถ่ายแต่ว่ามันสภาพศพที่เห็นแบบใกล้ที่สุดละจากที่พบศพค่ะ
ค่ะ อ่าอันนี้คือข้อมูลสำคัญแล้วค่ะที่ได้วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะพี่คะ
ใช่ค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะเข้าใจแหละคนทำงานนะตอนนั้นคือพอมีตามที่ภาพที่คุณผู้ชมอ่ะขึ้นมาก็ได้นะคะภาพประกอบแล้วเมื่อกี้จะมีเรือหลายลำเป็นเรือแบนเข้าไปถูกไหมคะคุณหมอคือพี่เขาเป็นเจ็ตสกีที่เข้าไปที่เกิดเหตุอาจจะต้องถอยมาเพื่อให้ทีมกู้ภัยเขาเข้าไปช่วยนำร่างออกมาแต่ข้อมูลที่เราได้จุดสำคัญที่สุดอยู่ที่ภาพถ่าย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเขาถ่ายไว้
อืม แล้ว
เขาถ่ายไว้เนี่ย
ค่ะ
ถ่ายเอาไว้ด้วย
แหละคือจุดสำคัญที่อาจจะต้องนำไปมอบให้กับ
ดีได้
ดี เอสไอเพื่อที่จะนำไปสู่การคลี่คลายคดีว่าภาพที่ถ่ายตอนเจอตอนแรกอะ
ดีเอสไอค่ะ
กับร่างที่เราเห็นน่ะถูกไหมคะเหมือนกันหรือเปล่าเพราะจะตอบได้ว่าอย่างที่เราตั้งคำถามเรื่องแขน
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
ว่าเป็นยังไงกางอยู่หรือเอาไปข้างหลังหรือยังไงเพราะถ้าเอาไปข้างหลังตั้งแต่แรกเนี่ยผิดปกติละ
อืมใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมค่ะแล้วก็ประกอบกับที่พี่ไทยบอกซึ่งจริงๆคุณหมอก็พูดไปในตอนแรกแล้วว่าลักษณะของสีผิวไม่สม่ำเสมอมันจะไม่เกิดขึ้นในการจมน้ำถูกไหมคะคุณหมอ
สีผิวปกตินะคะเอ่อมันควรจะสม่ำเสมอ
อืม อืม
หมายความว่าสม่ำเสมอแรกเนี่ยก็คือเลือดตกลงสู่ที่ต่ำนะคะทั้งตัว
ค่ะ อืม
แล้วก็ในคดีเนี้ยยิ่งถ้ามาไล่ดูอ่ะ คือสองวัน
อืม
สองวันเนี่ยแปลได้ว่ากระบวนการการเน่าเนี่ยมันน่าจะยังไม่เกิดเพราะมันช้า
ค่ะ
อืม
กว่าบนบกสองสองเท่า
ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสี่เท่าด้วยซ้ำไปในน้ำอะค่ะเพราะฉะนั้นแสดงได้ว่าใบหน้าที่เหมือนเน่าเนี่ยมันก็ไม่ใช่เน่ามันเป็นเข้มจากอย่างอื่น
ค่ะ ค่ะ อ่า
เนี่ยนี่คือสิ่งที่ที่มันต้องใช้ความรู้มาประกอบเพราะฉะนั้นพอหน้ามันเข้มตัวมันคนละสี
อืม
อืม
ก็ยิ่งผิดสังเกตค่ะ
อืมอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผิดสังเกตที่เจ้าหน้าที่ต้องไปทำงานต่อว่ามันเกิดจากอะไรเป็นเพราะอะไรค่ะอ้าวมีอีกประเด็นนึงค่ะที่พี่ไทยพูดไว้เมื่อวานนี้ดิฉันก็ไม่รู้เป็นประเด็นหรือเปล่าเดี๋ยวจะได้มาสอบถามคุณหญิงหมอพรทิพย์ด้วยเรื่องของเรือขนทรายค่ะ
สังเกตค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แจ้งให้กับศูนย์วชิระเขาบอกว่ามีคนตกเรือทรายตกเรือทรายนี่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาฟังผิดหรือเปล่าตกเรือตาย แต่ทำไมเขารู้ว่าตาย
อ๋อ
แต่ทำไมเขารู้ว่าตาย
ตายอยู่บริเวณจุด
อ่าผมก็เลยย้ำเขาเลยว่าตกลงสรุปว่าตกเรือตายหรือว่าตกเรือขนทราย เขาก็เลยบอกว่าตกเรือขนทรายที่เขาแจ้งมา
ช่วงเกิดเหตุจะมีเรือขนทรายอยู่บริเวณ แม่น้ำ
น่าจะกลางคืนน่าจะขนทรายกันนะผมว่านะน่าจะขนทรายหรือทำอะไรกันใช่แต่แต่ทางเรือนี้น่ะน่าจะแจ้งไปที่ ที่ อะไรสักแห่งหนึ่งหรือเขาก็เลยแจ้งมาที่ ทางศูนย์ของวชิระวชิระก็ แจ้งมาต่อที่ศูนย์พระนครคือร่วมกตัญญูเพราะวันนั้นตอนนั้นเขตนั้นรับผิดชอบอยู่ นะครับก็เลย มันไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันตกลงมันเป็นเรืออะไรแต่เขาก็ไม่ได้บอกกับน้องน้องอาสานะ ครั้งแรกที่น้องอาสามาเขาก็ไม่ได้บอกเลยว่ามีคนตกเรือแต่เขานะเออช่วยกันหาหน่อยหรือว่าอะไรเขาก็ไม่แบบเออถ้าไม่มีเรือ